เอาละครับ ไปครับ ลงเบ็ดยังบ่ทันได้แล้วเลย ลงเบ็ดยังบ่ทันได้แล้วเลยครับผม มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ สวิงยังไม่ได้เลยครับ ลงเบ็ดยังไม่แล้วเลยครับผม เพิ่งลงได้สี่หลัง เหลือหลังนึง มื้อนี้น่าจะได้ลงแค่ห้าหลังนี่นะครับ ไซโลครับผม 0.8 LU ครับผม 0.8 LU นี่ นี่ครับ โอ้โห ไซโลครับผม นี่ โอ้โห สองแต้มซ้อนเลยครับ เบ้อเริ่มเทิ่ม โอ้โห ไซส์สวยๆ ครับ นี่ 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 เต็มกำ สวัสดีครับ พบกับผมในช่องช่างจ่อยครับผม มื้อนี้ก็พาออกมาหาอยากหากินคือเก่าครับ มาตกเบ็ดมื้อนี้ กับหมายใหม่ครับ หมายใหม่ เขาเอิ้นว่าหมายป่าปามนะครับเนาะ โอ้ ใจบ่ถึงมาบ่ได้ครับผม ยังหกอะทางเข้า อย่างที่ช่างจ่อยถ่ายเบิ่งอะเละ <laughs> นี่ครับ สภาพหมายเขาก็อยู่ทางหลังนี่ นี่ครับ ช่างจ่อยก็เอาเบ็ดมา 10 คันเนี่ยมื้อนี้ แต่ลงไปก่อน สิลงไปก่อนห้าคันครับ ว่าสิเป็นจังไดนะครับเนาะ หมายนี่ยังบ่เคยมา ว่ายังบ่เคยมาก็คือว่าประมาณ 2-3 ปีนี่ช่างจ่อยบ่ได้มาเลย หมายนี่ แต่ก่อนอะมาอยู่ครับ ก่อนที่ว่าจะทำคลิปอะ ก่อนที่ว่าจะมาเฮ็ดยูทูบอะครับ ช่างจ่อยก็ได้มาอยู่ เดี๋ยวลองมาเบิ่งกันครับ ว่าสิมีแต้มมีโตบ่มื้อนี้ครับ นี่ครับ เหยื่อถังเก่าถังเดิม <laughs> ถังเก่าถังเดิม นี่ นี่ครับผม นี่ถังเก่าถังเดิมเขาเลย มา นี่ครับ มีเพิ่มเติมมาคือห้ำสดครับ มื้อนี้ช่างจ่อยก็มีมันหมูมานำนี่ มันหมูครับ กับเม็ดโฟมนะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวช่างจ่อยขอตัวลงเบ็ดกันครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันเบิ่ง ลงไปก่อนห้าหลังครับผม กับเบ็ดเบอร์ 2 ชินุครับผม เบอร์ 2 ชินุ นี่ครับ นี่ครับ เบอร์ 2 ชินุครับผม นี่ สีเกี้ยว อันนึงเป็นมันหมู อันนึงเป็นเม็ดโฟมครับผม ลองเบิ่งนะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ ช่างจ่อยขอตัวลงเบ็ดกันครับผม เอาเลยครับ ปลายังบ่ฮู้ครับ ลงเบ็ดยังบ่ทันได้แล้วเลย ลงเบ็ดยังบ่ทันได้แล้วเลยครับผม มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ สวิงยังไม่ได้อันนี้นะครับ ปลายังไม่รู้ โอ้ โห โอ้ กระมังครับผมกระมังใส่สวยๆเลยโอ้โห มาเลยครับแต้มแรกให้หมานครับผมโอ้โหลงเบ็ดยังไม่แล้วเลยครับ ลงเบ็ดเพิ่งจะเสร็จอยู่3คันครับผมมาแล้วครับมาแล้วครับแต้มแรกครับผม ต่อเนื่องเลยครับผมต่อเนื่องเลยครับโอ้โห เดี๋ยวไปลุ้นกันเบิ่งปลาอย่างอยู่ว่าวะ ยังอยู่3คันครับลงเบ็ดเพิ่ง3คัน อ๋อจ้า โอ้ หัวแข็งครับผมหัวแข็งใส่สวยๆเลยโอ้โหบันเทิงครับบันเทิง มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วต่อเนื่องเลยครับผม ต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลย ว้า หัวแข็งครับผมหัวแข็งใส่สวยๆเลยโอ้โหปลาขาวหัวแข็งครับผมบันเทิงครับบันเทิง ลงเบ็ดยังไม่แล้วเลยครับผม เพิ่งลงได้4หลังเหลือหลังนึง เมื่อนี้น่าจะได้ลงแค่5หลังนี่ครับ นี่ หมอตะกับก็มีครับผมนี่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 บันเทิงครับบันเทิง ครับผมพอดีมีตาเพิ่น มาตกนะครับนี่เบื้องสแตนเพิ่นครับผม ไทยทำเองครับเดี๋ยวของเมืองเนี่ยเด้อตานี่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 ครับผมนี่ ไว้ปักเบ็ดครับ โอ้เขาท่าครับผม นี่ครับโอ้เพิ่นนี่นี่นี่ตาเพิ่นนี่ครับนี่โอ้งามครับผม ขอท่าครับผมนี่ โอ้ นี่ครับตาเพิ่นมาตกน้ำ แบ่งให้ตาลงหางนี่นะครับเนาะสั่งจอยลงหางนี่ครับผม นี่ครับ นี่เวลาใส่จากนี่ ตีลงคือสแตนเขาเลยครับผมนี่ โอ้ นี่ครับเอาคันเบ็ดใส่ นี่โอ้โห ครับผม นี่ครับ ของโบราณโบราณครับโอ้โหไทยคิดไทยทำครับผมนี่ ขอท่าขอท่า สายๆ มาปลาบ่เข้าครับ เงียบกริบเลย ย้ายหมายครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง เที่ยงกว่าๆ ครับผม ย้ายหมายครับผม นี่แหละ เดี๋ยวเจอกันอยู่หมายมันครับ ผม ตอนนี้ช่างจ่อยก็ได้ย้ายหมายมาครับ ย้ายหมายมานี่ มากับน้ากุ้งเพิ่นครับ กับตา พอดีน้ากุ้งเพิ่นชวนมาครับผม โอ้โห หมายสวยอยู่ครับนี่ ย้ายหมายมา ปลาอยู่ทุนปลากินในช่วงเช้าครับผม นี่ตาเพิ่นก็สิเมือแล้วนี่ <laughs> ปลากินช่วงเช้าสายๆ บ่ค่อยมีปลาครับผม ปลาบ่เข้านะ เลยย้ายมานี่ครับ เดี๋ยวช่างจ่อยขอตัวลงเบ็ดก่อนครับผม เพิ่งลงเบ็ดไปคันเดียวเอาเลยครับ ย้ายหมายมาใหม่ครับ น้ากุ้งเพิ่นดึงให้ครับผมนี่ โอ้โห ไซส์สวยๆ เลยครับผมนี่ โอ้โห แจ๋วครับ แจ๋ว ลงเบ็ดสามคันพอครับ ปั่นไวๆ นะ ว้าว โอ้ย สวยนี่หว่า โอ้ หัวแข็งครับผม ไซส์สวยๆ ครับ อื้อหือ ลงปุ๊บกินปั๊บนี่ ลงยังพอสามคันเลย ว้า เอาแล้ว บันเทิงอีกแล้วครับ บันเทิงอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
เดิม เล็กน้อยแล้วมันเบา
โอ้โห มาแล้วครับ ลงไปแป๊บเดียวครับผม บ่ถึง 5 นาที มาอีกแล้ว บันเทิง โอ้ ครับผม นึกว่าจะถืกไหม บ่ได้ถ่ายครับ ไซโลครับผม 0.8 เอาอยู่ครับผม 0.8 เอาอยู่นี่ นี่ครับ โอ้โห ไซโลครับผม นี่ โอ้โห เบิ่มเทิ่มครับผม หมายใหม่ บ่ได้ถ่าย นึกว่าจะถืกไหมครับผม โอ้โห สวยงาม สวยงาม หัวแข็งครับผม โอ้โห กินจัดมันกระจาย บันเทิงครับ บันเทิง นี่
ใส่ นี่ มันหมูพร้อม
ใส่มันหมูตั้งแต่มาตั้งแต่พู้นแหละ มาตั้งแต่หมายเก่าพู้นแหละ แล้วเอาตีลง
สิเล่นยี่สกด้วยเนาะ มันหมู
มันหมู มันหมู เอาอีกแล้ว เฮ้ย ใหญ่เว้ย
แล่นไวตลอด
สนอย่างเดียว งัดอย่างเดียว มาเลยครับ หัวแข็งอีกแล้ว กินเรื่อยๆ ครับผม กินต่อเนื่อง โอ้โห สุดยอดครับ ไส้สวยๆ เลยนี่ นี่ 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 โอ้โห น้ากุ้งเราพามาครับผมนี่ หมายนี่ ครั้งแรกของช่างจ้อยครับผมนี่ โอ้โห แบบนี้ต้องมีซ้ำหมายครับผม
กะละมัง
เอ้า กะละมัง
หรือเปล่าครับ กะละมังหรือตะเพียน หรือหัวของอะไร ติดไม้แล้วบ่
ติดไม้แล้วมั้ง ตะกุ้งเลย
อ้าว
โอ้ย ปล่อยโดดไปเลยสินี่
เฮ้ย มาแล้ว
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
มาแล้วครับ ปลาอะไรลุ้นกัน ปึ๊บ โอ้ย
หัวแข็งไส้สวยๆ ครับผม นี่ โอ้โห กินจัดมากระจายครับผม ถ่ายแน่ บ่ได้ถ่ายแน่ครับ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวโพด นี่ครับ ปลาขาวหัวแข็งไส้สวยๆ เลยนี่ นี่ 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 ว้าว มาแล้วครับ หัวแข็ง น่าจะเป็นสองคันซ้อนเลยมั้ง สองคันซ้อนเลยมั้ง สองคันซ้อนเลยมั้ง
กินเป็นหมู่เนาะ มาเป็นหมู่
สงสัยมันมาเป็นหมู่อ่ะ โอ้โห มาอีกแต้มครับผม สองแต้มซ้อนเลยครับ เบ้อเริ่มเทิ่ม โอ้โห ไส้สวยๆ ครับ นี่ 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 เต็มกำ มา โอ้ หมายใหม่น้ากุ้งเขาครับ ขอบคุณน้ากุ้งหลายๆ ครับผม พามาหมายใหม่นะครับเนาะ โอ้ หมายนี่กินจัดครับ กินดี ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 โมงครึ่งครับ 2 โมงครึ่งเกือบ 3 โมงแล้ว โอ้โห ปลา <laughs> กินจัดครับ เหงื่อแตก เหงื่อแตกนะ <laughs> กินแทบบ่ได้วางคันครับผม ตั้งแต่ย้ายหมายมาเนาะครับเนาะ น้ากุ้ง แล้วบอกครับผม แล้วไปหาอยู่พุ้นละ อยู่ป่าปาล์ม เราก็เลยพามาครับ น้ากุ้งครับ น้ากุ้งกำลังจะตีเบ็ดครับผม นั่นแหละครับ น้ากุ้งครับ เป็นหมู่กันมา 10 กว่าปีแล้วครับผม 10 กว่าปีแล้ว ตีเบ็ดนำกันครับผม นี่ มาหมายนี่ โอ้โห เข้าท่าครับ กินจัดเลย ปลาหัวแข็งครับ โอ้ ตะเพียนใหญ่ถ่ายบ่ทัน <laughs> โอ้ย ช่างจ่อยก็นึกว่าแต่เกาะไม้ โอ้โห สุดยอดครับผม นึกว่ากินอีกแล้ว ได้คุยจักหน่อยเนี่ย <laughs> เอาครับ เดี๋ยวลุ้นกันอีกจักพักหนึ่งครับผม เดี๋ยวลุ้นกันอีกจักพักหนึ่ง บ้านช่างจ่อยก็อยู่ไกลนะครับเนาะ ห่างจากจุดนี้ประมาณ 25 กิโลครับผม ไปลุ้นกันอีกสักพักหนึ่งครับผม โอ้โห มาอีกแต้มครับผม ไซส์สวยๆ อีกแล้ว หัวแข็ง โอ้โห กินบ่ให้พักบ่ให้ผ่อนเลย โอ้โห ปลาอย่างวะ
แม่นปลาไปปั้นใหม่
ปลาอะไร ปลาอะไร โอ้ หนักตึงๆ เลยเว้ย
ตักบ่ ใส่แนวตักเจ้า
โอ้ย นี่ไง โอ้โห ไซส์สวย โอ้โห ไซส์สวยครับผม นี่ ปลาหัวแข็ง ไซส์งามๆ เลยครับนี่ โอ้โห เต็มกำครับผมนี่ โอ้โห รอบบ่าย รอบบ่าย รอบ 3 โมงแลงแล้วนี่ โอ้โห สวยงามครับผมนี่ 0.8 อายุครับ ชินุ 0.8 อายุครับผมนี่ นี่ ผมตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3 โมงครึ่ง โอ้โห บ่ไหวครับ กินจัดเมื่อย ช่างจ่อยสิกลับกันครับมื้อนี้ ก็พอได้อยากได้กินแล้วแหละ เดี๋ยวเราไปเบิ่งผลงานกันครับ มาได้หน่อยได้หลายปานใดเนาะครับเนาะ หมายแรกก็ได้มาหลายเติบอยู่ หมายสองนี่ โอ้โห คักเลยครับ น้ากุ้งเพิ่นพามานี่ โอ้ สุดยอดจังซี่เลยครับ เข้าแก๊บเลย ของแท้เมืองอะไรเลยครับผม ไป เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันครับ ไปดูผลงานเราดีกว่า โอ้ คักอยู่ครับผม มาหมายสองนี่ลงเบ็ดแค่สามคันครับผม เอาบ่ทัน โอ้ นี่ครับผม นี่ ผลงานครับผม นี่ นี่ โอ้ ได้ปลาตะเพียนไซส์โลนำตัวหนึ่ง นี่ครับ โอ้โห กะมังอันนี้ได้มาจากหมายแรกครับผมนี่ นี่ อันนี้ได้หมายนี่ครับนี่ ตะเพียนใหญ่ครับ โอ้โห มันมาเลยครับผมนี่ สุดยอด ครับผม เป็นไงครับกับผลงานของเฮา โอ้ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับผู้ที่เบิ่งมาจนจบคลิปนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ช่างจ่อยก็ลาไปส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ นี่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  ให้เบิ่งอีกเทื่อครับผม นี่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  โอ้โห สุดยอดครับผม โอ้ โอ้ คัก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 